สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ เห็นไหมฮะ วิทยุเครื่องนี้นะครับ ติดติดดับดับนะครับ ติดติดดับ เดี๋ยวนี้ติดแล้วนะครับ บางทีติดติดดับดับนะ เป็นกับ เป็นกับขั้วนะ ตัวนี้หลวมด้วยนะครับ หลวมนะครับ ต้องบัดกรีนะครับ ตัวนี้ก็หลวมด้วยนะครับ จุดบัดกรีหลุดหลวมนะครับ ตรงนี้นะครับนะ บางเครื่องนะครับ อาการติดติดดับดับนี่เป็นที่สวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์ขาหลวมขาหลุดนะครับ แต่ว่าในกรณีเครื่องนี้นะครับ เขาหลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้อยู่ต่ำเกินนะ ก็งัดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้ได้ แต่ว่ามันงัดไปงัดมามันจะหักแล้วนะครับนะ อ้าว ก็คือตรงนี้นะครับ นี่จะหลุดแล้วนะครับ เหมือนฟันโยกเลย อ่ะนะครับ จะแกะออกมาครับ บัดกรี จะบัดกรีเดี๋ยวนี้เลยก็อาจจะไม่ดีนะครับ ต้องแกะออกมานะครับ เพราะว่าเราเป็นช่าง เป็นช่างมันต้องแกะครับ แกะออกมา แกะออกมาด้วยความระมัดระวัง บางทีแกะออกมา โอ้โห ดึงสายเส้นนี้ขาดเลยก็มีนะครับ สายเส้นนี้ ก็เป็นไมค์นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงนะครับเพื่อนครับ บางทีขยับมากไปสายไมค์หลุดด้วยนะ นะครับ บางทีส่งเสียงไม่ออกด้วย ก็เป็นแบบนี้นะครับ หากจะบัดกรีก็ ถอดออกมาด้วย จะได้ดูสองอย่างด้วยนะครับ หนึ่งก็คือดูในส่วนของ จุดบัดกรีนี่แหละเป็นหลักแล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดก็คือตรงสวิตช์นะครับ บางทีเขาหลุดเขาหลวมนะครับเพื่อนๆ มาแกะเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่เป็นน็อตนะครับ เป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ดูสวิตช์ก่อนก็ได้ครับ หากมีการหลุดหลวมตรงที่สวิตช์นะครับ เวลาขยับสวิตช์แล้วเนี่ยจะทำงานได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ขาสวิตช์สองขานี้นะครับ นะครับ หลุดล่อนก็เป็นนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ก็จะได้บัตรกีอยู่นะครับ เครื่องสวยงามนะครับ บางเครื่อง ไม่ได้ใช้เป็นเวลานานนะครับ แล้วก็วางเครื่องไว้ในตำแหน่งที่ คว่ำหน้าลงนะครับ คว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ถ่านเน่า เน่าแล้วก็ไหลมากัดแถวนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้สวยงามอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะเป็นในกรณีสนิมกินนี่ก็จะเป็นในกรณีที่เก็บเครื่องไว้นานนะครับ และแบตเน่านะครับ
หน้าเบิ่ง อั่น แบตแหมมันชาร์จบ่
ทีนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ ปัญหา ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ต้องถอดออกมาก่อนเพื่อให้เกิดการบัดกรี ที่ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ในเครื่องเขา เขามีทั้ง ชุดนี้ด้วย แล้วก็แผ่นลายวงจรนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้การใช้ความร้อนมันก็ต้องใช้ความร้อนมากนะครับ แต่ถ้าถอดออกมามีก็เหลือแต่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็สะบัดกีได้แล้วนะครับ นะ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาจะบัดกรีถอดออกมาด้วย มันจะได้เยี่ยมมากนะครับนะ อ่ะ ก็ดำเนินการไปครับบัดกรี บัดกรีแค่นี้นะครับ แต่ต้องถอดเครื่องออกมาด้วย หากไม่ถอดบัดกรียากนะครับ ความร้อนหัวแรงจะไม่ถึง บัดกรีเข้าไปเลย กรีได้แล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วล่ะครับ หากเขาไม่ตรงจุด จุดขั้วสัมผัสกับแบตเตอรี่นะครับ ก็ดูดูแล้วก็เล็งๆให้ดีนะครับ นะครับ อาจจะต้องดันดันงัดงัดขึ้น ความเป็นสปริงของเขาก็จะหมดสภาพไปนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เห็นนะ รูปทรงเขานะครับ อาจจะผิดแปลกไป แล้วก็ดัดๆหน่อย บางเครื่องมีปัญหาจนตรงนี้หักเลยนะครับ จะต้องหามาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งเป็นอะไรที่ยุ่งยากอยู่นะครับ เพราะว่าจะต้องรอเวลาการส่งมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นแค่หลวมแบบนี้ก็ถอดเครื่อง ออกมานะครับ ถอดเครื่องมาแล้วทำการ บัดกรีตรงนี้ หากไม่ถอดจะต้องใช้ความร้อนที่หัวแรงมาก มากกว่าไม่ถอดนะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ ก็บัดกรีนะครับ บัดกรีขาวอลลุ่มนะครับ แล้วก็ขาสวิตช์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์วอลลุ่มนะครับ มีห้าขานะครับ ทีนี้ ก็มาดู สวิตช์ปรับเปลี่ยนช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ก็ น่าจะจบแล้วนะนะ นะครับ อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ในกรณีที่ มีการใช้งานแล้วเกิดการหลุดหลวมบัดกรีไม่ได้ บัดกรีลำบาก ลองถอดเครื่องนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ดูหลายที่นะครับ ขั้วแบตนะครับ แล้วก็สวิตช์ด้วยนะครับ รวมไปถึงเวลาประกอบเข้าก็ดูสายไมค์ด้วยนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สำคัญสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ พลาสติกดำๆนะครับดำๆนี้นะครับ นี่นะครับนะ กันช็อตนี่นะครับนะ หากไม่มีตรงนี้นะครับ หากไม่มีนะฮะ ขั้วสายอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะช็อตกับเหล็กนะครับ ทำให้ ส่งไม่ออกนั่นเอง รับก็ไม่ได้ รับได้ใกล้ๆ ส่งได้ใกล้ๆนะครับ เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ นะฮะ โอเคเลย นี่นะครับ ในกรณีที่ไม่มี ตัวนี้นะครับ ขั้วสายอากาศนะครับ ขั้วสายอากาศ ที่เป็นตัวนี้นะครับ เขาจะมาสัมผัสกับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับนะ ทีนี้นะครับ หากไม่มีพลาสติกดำๆนี้นะครับขั้วสายอากาศก็จะช็อตลงนี่ตรงนี้นะครับ ตรงแท่นเครื่องเขาเนี่ยนะครับ ทำให้ส่งไม่ออก รับก็ไม่ดี แบบนี้นะครับ ในกรณีเครื่องนี้ เห็นไหมครับ เขาจะมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกดำ ดำๆเนี่ย หากไม่มีช็อตเหล็กเลยนะครับนะ ช็อตตัวถังเครื่องเลยนะครับนะ อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ จุดเฝ้าระวังควรระวังก็น่าจะประมาณแค่นี้นะครับ ในกรณีที่ขั้วแบตหลุดนะครับ ก็พ่วงต่อ พ่วงอาการต่อโดยการมาบัดกรีป้องกันไว้นะครับนะ ตรงจุดใหม่เครื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง พบเห็นได้นะว่ามันมันหลุดได้อะไรได้เนี่ย มันตอนนี้มันก็เริ่มร้าวแล้วนะจุดบัดกรีนะครับ ก็ต้องมีการบัดกรีเข้าไปอีกนั่นน่ะ ในการถอดแต่ละทีเนี่ยตัวนี้มันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสแตกหลุด ประกอบเข้าไปแล้วลองเสียงไม่ออกก็มี เสียงส่งไม่ออกมีแต่คีย์เปล่านะครับ และตรงนี้ก็พบบ่อยเหมือนกันนะ เนี่ยมันไม่ค่อยดีดเนี่ย สปริงมันเนี่ย อืม เป็นสนิมเนี่ย นะครับ อ้าว ก็เก็บรายละเอียดไปนะครับ ในกรณีที่ซ่อม ตรงนี้ก็อีกนะ ตรงขั้วสายอากาศเขาเนี่ยนะครับนะ ไม่สะอาดแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้ตัวนี้นี่เนี่ย แล้วก็ต้องทำความสะอาดอีกนะครับ เพื่อความแรงของสัญญาณนะครับเพื่อนๆ ถ้า ถ้าติดไม่สนิทนะ เวลาสัมผัสไม่สนิท มันก็ส่งได้อยู่นะครับ รับได้ด้วยนะ แต่ว่าประสิทธิภาพจะต่ำลง ไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้าก็ได้ มันอยู่ใกล้กัน พออยู่ใกล้กันมันเกิดค่า C คาปาซิเตอร์ คอนเดนเซอร์ เกิดเป็นค่า C ค่าต่ำๆนะครับ แต่มันก็ยังสามารถที่จะดำเนินการส่งได้รับได้อยู่นะครับ แต่ประสิทธิภาพต่ำลงนะครับ แทนที่จะดังกากาก จะดังแกรดแกรดนะครับนะ บอกกากกาก <laughs> เอ้า ดูแลไปครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดออก แล้วก็ประกอบเข้าไป หลักใหญ่ใจความก็บัดกรีตรงนี้แหละ ยาวเลย นะครับนะ หลังจากบัดกรีแล้วนะครับ ขั้วแบตเตอรี่ เปิดติดนะครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด นะครับ ไม่หลุดนะครับ อ่า ก็ถือว่าเยี่ยมเลย ใช้งานได้แล้วนะครับ มีปัญหาที่ขั้วแบตเตอรี่บัดกรีเข้าไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ชวิเรื่องทาก็จบคลิปวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก็สรุปได้แค่ว่า เวลาจะบัดกรีในส่วนของขั้วแบตเตอรี่นะครับนะ ก็ถอดออกมาจะได้บัดกรีง่ายนะครับ ถ้าไม่ถอดออกมาก็บัดกรีได้ แต่มันจะยากหน่อย เพราะว่า ความร้อนจะถูกระบายถ่ายเทออกไปที่จุดอื่นนะครับ จนทำให้จุดบัดกรีติดยาก มีแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ